ว
มาเร็วต้า เออซ้อแล้วน้องหัวเราะ
สวัสดีค่ะ มาดูเด็กๆเล่นกันนะ
น้อง
มันไม่เป็น
คะ
แต่สุดนอนสุดปลามาสุด
คุยด้วยให้น้องเล่นด้วย
นอน
พี่มุนินกับน้องลลินมาเที่ยวบ้านน้องไออุ่นนะคะ
นอนว่า
ผู้สาย
คือไอ้นี่มันคือเอาหมด
เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
เอาไดโนเสาร์ไปได้
เลย
เอาโต๊ะคว่ำแล
เอาจน้เอาจนบ่ไหวแล้วก็นอนนะ
ว
ไอ้ไดโนเสาร์น้องเหรอเนี่ย
ขนาดมาไว้ก็นอนอยู่หันกับพี่นอนมุก
เออเล่นเออเล่นไอ้ฮิโมนินนี่เออ
สไตล์บอกนั่นกับบอกแน่กันสไตล์
นี่เรียกว่าตรงนี้ทำไม
อืม
แต่มาตีบกันได้นอนเลยต้องไปนะที่หาที่ว่า
เออ
เอาเรารู้ไว้เขาเขานอกตอนนี้
อ่ามาดู
นี่
กิน
เด็กๆเขาทำอะไรกัน
เมื่อหานี่ขันเนี่ยที่ขันได้นอนแล้วหุ่นจะไป
เอานี้
เออเอาหน้าเลย
หน้าอย่างนี้
ไหนอุ่นเอาอะไร
บ่ยืนบ่ยังกับพี่
แล้วก็นักเลงของมันดิ้น
นี่เอาไปใส่นี่เอาไปใส่นี่เอาไปใส่
เอาเพื่อเด็กเด็กก็ เด็กเบิร์ดเอาซีตีวะ
เดี๋ยวใส่โอเคครับเอาเราใส่ไหมเออ
เอ๊ะ ไปลูก
โอ้
นี่ก็
อุ่นเทแล้วเว้ย
มือเลยว่ะ มือหากูไปซื้ออันนี้ก็ไปซื้อแล้ว
เออ
โอ้ยอุ่นเททำไม
ว่าแล้วครับ แม่เนี่ยกูก่อน ลงไปว่า
เออ
เลยว่ะ
เอ้ย
คันมันบ่มอมบ่บ่ให้ด้วยคันเมาแล้วเบ้าด้วยมาเด้อ
ไง
แม่ขันมาแล้วว่าเลย
เออ
แล้วไอ้ค้าขอ
เออแว่นตา
บักแม่
ตีมาโด
อุ้ยใส่แว่นตาเอาให้น้องใส่ด้วยหน่อยเร็ว
ก็เลยเมา ตีว่าเป็นโลอะ
เอาให้น้องใส่หน่อยแว่นตาน่ะ
เราได้กินมันเรื่อง
ให้น้องใส่หน่อย
อ่ามีน้องไออุ่น
บ่เบาบ่ยัง
ได้ได้อะ
น้องเดลต้า
น้องดีน่าใส่นี้อยู่
มาก็สิ่งรถดันเมานะ
แล้วก็น้องลลินกับพี่มูนินค่ะ
โอเคค่ะ
พวกเรามาเที่ยวบ้านน้องไออุ่นกันนะคะ วันนี้มางานวันเกิดน้าโน้ต
ใช่
เอา
เบียร์นะ
น้องลิน น้องลินบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
เออ
โอ้ย ไหน <laughs> นั่งอ่านยังน้องกำลังจุ๊จุ๊จุ๊ฮะ
นะเบาๆนี้
อ่ะน้องคนนั้นทำอะไรอ่ะ
เบาๆนี้ เบาแต่หนังเบาๆนี้ไอเดียเนี่ย
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ไปดูดิ เอาดูดิ
จ้า
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูน้องนะคะ
คำบอกคือบอกกับมันไม่ได้คำเดียว
เจอตัวหนอน้ำปลาร้าดีกว่า
ใครกินได้กินไม่ได้กินปลาร้า
เออมาลุกมาน้องลุกมาเขาเก่งนะลุกมาเออเอาอะไรไหม หยิบมาเออเดิน
ได้ ได้
เดินมาเป้า
เล่นของน้อยกันนะคะ เล่นของกัน
อะไรอ่ะอุ้ยเอามาแต้มนะ มันมีสีมาแต้มเองดูสิ
คือได้กินปลาร้า
อะไร
อ้าวคุณหมอละลิน
เจ๊
หมอละลินมาตรวจให้หน่อย
เจ๊เหรอวะ
ตรวจให้หน่อยค่ะ
เจ๊พวกมันวะ
โหลโหล
เอาตรวจให้หน่อยค่ะ คุณหมอเจ็บมือค่ะ
โหล
เจ็บมือนวดให้หน่อย ตรวจมือ
คนนี้แม่ค้า อะไรจ๊ะ
ฮะ
คนนี้แม่ค้าสองคน
โหล
มีไหมคะสองคนวันเนี้ย
อย่าเหยียบอย่าเหยียบไปตะคุตะพือ
เอา อาหันหันร้านมาทางนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ หันร้านมาทางนี้ได้ไหม
เออเป็นค่อย
ไม่ได้จ้ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ใจตัวมัน
เดี๋ยว
หันร้านมาหาป้าหน่อยได้ไหมไออุ่น
ไม่ได้จ้ะ
เอาไม่เห็นหน้าไออุ่นเลย
ไม่รอของแม่
โอเค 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 อ่ะ ไออุ่นหันหน้ามาหาป้าหน่อยลูก
จะคุ้มเหรอ
จ๊ะเอ๊ะ
สามอู้สามหมอ
โอเค
เอ้ยคุณมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว
โอ้ยน้องไปนอนหลับไหมจะสี่ทุ่มแล้วลูก
อ่ะนะพี่ไอน้องไออุ่นไปอยู่ฝั่งพี่มุนีนเออโอเค
เรานอนมาแล้วไปไปนอนหลับไหมลูกสาม
เรา
ไป
ทุ่มแล้ว
จะกดหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อะไรนะคะ
ต้อง
ไปไหม
ว่าว่ากูจะไม่
อ๋อ
ไปไหม
โอเค
ไปกันนะ ลืมเลย
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
ไปกันนะไปกันนะ
ก็พอเราเอามัน
อ่ะ อ่ะอันนี้ไปเสียบไว้ลูก
ไปเร็วบ๊ายบายไปกันนะ สามทุ่มแล้ว นะ
พี่ๆดูน้องกันอยู่ไหมคะ มีใครดูน้องอยู่บ้าง
เข้าไปก็หนาว มันก็เริ่มหนาว
เฮ้ย
อ้าวว่ะ
น้องลีน
เอาไปรอวังหน่อย
โอเค โอเค
แม่นี้มีผลไม้ด้วยร้าน
มีอะไรคะ
กลับกันแล้วเอารถอะ
บ่รู้ไอ้ต้มไก่มีต้มอยู่
เมื่อวานนี้มันตกที่ในเมือง
กลับบ้านดีกว่า
ไอ้ครับลูกนะ
ไกลเมน
ครับมุ้ยนะเอา
เออมันห้องอ่ะแต่เวนอ่ะมันห้องอ่ะมันห้องมา
เออมันตก
ไ
อยู่
มันตกอยู่วัง
ง
นี่คนละ
มันบอก
สะพวง
ฝั่งเลยค่ะร้าน
แต่คิดแล้ว
แม่ไปก่อนนะลูก
แม่เฮ้ยว่ายำคิดนี่ก็
ไปกันนะอุ่น
บ่าคนที่คำมันเนี่ย
เอ๊ะ
อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ
เ
เออ
พวกเรา
ไปกันนะ
นั่นน่ะมันมากินกัน
พวกเราอยู่บ้านน้องไออุ่น
กลับบ้านแล้ว
ตกอยู่วังสะพุงไว้
กัน
บาง
ว่า
เดี๋ยวตา
ไอ้เป็นมันห้องอยู่แต่ไปคิด
บ๊ายบาย ไปกันเลยเดี๋ยวตา
เจ๊งหมาปะเนี่ย
เอานะไก่อย่าเพิ่งไป
เจ๊งมีดาวด้วยมา
เออมีเกิน
ไปกันเด้อ
เออ
เออ
เดี๋ยวตาไปกันเด้อ
แม่มีเกินความเนาะ
ตา
มื่อนี้นึกคิดต่อไปแล้ว
อ่ะอ่ะ
ตาเอ้ย
เครื่องนึงไอ้ผมผมแมนแล้วเบาเลี้ยวหมาหมอหมอแล้ว
อ๋อคุณหมอตรวจให้ให้ค่ะโอ้
มีเกิน
โอเค
ห้องมาครึ่งทีเดียวเนอะมันมานะ
บ๊ายบายไม่ไปกันนะ
ได้ยินเสียงข้ามากูหันได้ยังแค่เดียว
อ่ะอ่ะอ่ะตรวจฟันเหรอคะตรวจฟันแม่เหรอ
แม่งเอ้ย
ไปแล้ว
ไอ้ไก่บอกให้สาวแต่กิน
โอเคโอเคโอเค
ไปแล้ว
สองแถวแหลกแล้ว
เออได้ยินเสียงกันฟ้าห้องอยู่ก่อน
บ๊ายบ
อืม
ทำเว้นนะ
ายบ๊ายบ
ฟ้าห้องให้รู้เรื่องว่า
ย่ามันเสียดายเนอะ
าย
เออ มันมาคิดแค่ว่ามันห้องวางเว้นนะ เอาโอ้ยเมียบอกมึงมาไล่บ่ห้องมีเกินห้อง ให้ให้
เอาอะไรจ๊ะ
อ่ะเอาอะไรคะ น้องอุ่นถามว่าเอาอะไรคะ
ป้า
อันนี้แม่ไม่ใช่น้องอุ่น
ป้าครับ
นี่มีน้องเดลต้านะคะ น้องเดลต้า
ข้าเสร็จแล้วโอ้ย
ผู้ใดอ่ะ ใคร
กินยาหม้อไว้กันลืมเดินมาได้อีกแล้วนะคะ
ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้อู
มา
อ๋อไอ้อูมึงอยู่นะ ถ้าข่อยใส่มึง
ก็ขยับมา
ใส่มึงไม่ใช่นะมึงเนาะ
โอ้โอ้โอ้คุณหมอละลินมาตรวจฟันให้แม่โอเค
มามาเอาระวังกับ
ฮะ
อ๋อ
แม่
ตาครับ
มากูด้วย
บายบาย
แม่ไม่แปลงกันนะแม่
มีมีฟันผุเหรอคะ
แล้วเข้าบ้านหรือบ้านเขาสิ่งเลย
น้องเรือปนุ
มีฟันผุเหรออ๋อไหนดูดิมีฟันผุเหรออ๋อเอาไปดูให้พ่อดูดิพ่อฟันผุไหม
เอา อันนี้ของน้องแม่ ของน้องอุ่น
ว่าตั้งแต่อยู่บ้านนี่
ของนลิน
มันอยู่บ้านยัง
ตอนนี้ที่
ได้บ่
อยู่บ้านยัง
ที่ที่บ้านอ่ะติดกันของเหรอลิน
ไม่ได้วะ
มา เอามา
บ้านทองอยู่บ้านเนี่ย
อันนี้ของ
โอ้
เออเออ ไม่แย่งกันนะลูกนะ เล่นด้วยกันนะคะ
อันนี้ของลินนะ
ไหนไหนเก้าอี้เอาขึ้นดีๆเอาขึ้นเอาขึ้น
สวัสดีค่ะ
เอาเอาโคกห่างเอาขึ้นเออเอาขึ้นดี
ให้เป็นบันไหม
คะ
ๆเรียนเอาเก้าอี้ขึ้นให้น้องเร็วเก้าอี้ขึ้นให้น้อง
โอเค
มาเอาเก้าอี้มานี่
โคกรัง
ไม่ไม่แปลงกันเลย
อะไรนะ เอ้ามีคุณหมอมาตรวจฟันให้ค่ะทำไงคะ
โคกรังโคกรัง
<laughs>
คุณหมอโอ้ยหมอเจ็บจังเลยคุณหมอ มีไข้หรือเปล่า
โอเค
แล้วคุณหมอแล้วคุณหมอมีฟันไหมยิงดิ
มีไหมน่ะ
คุณหมอ
โอ้ใครไม่มีฟันมาใส่ฟันเลย
หมอยิง
อะไรคะ
ไหนล่ะคุณหมอ เอา
เอาไป
อ่ะน้องอุ่นขายอะไรคะ
ไหน เอาไปเอาไปเลยสตรอเบอรี่
แล้วราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคาเท่าไหร่คะ
อะไรต้องเข้มแข็งนะเรา
พี่จับจับ
อ่า เสื้อส้มๆนี้คือน้องมุนินนะคะ
ไม่เชื่อ
ที่นั่งอยู่นี้คือน้องไออุ่นกับน้องเดลต้าค่ะ คนนี้คือ คุณหมอลลินค่ะ
ขยับไปนะคะ ขยับไปหน่อยแม่
ตา
เพราะเพราะ
ไป บ๊ายบาย
แล้วก็
บาย ไปกันเลยไปอยู่ไป
ไม่ไปแจกมันเลยอ่ะ
กลับบ้านไปค่อยแบ่งได้ค่ะ
หมอยักษ์เนี่ยบ้านด้วยเนี่ย
จะเป็นหญิงไหนดิ
หาข้อก่อน
ยิงปั๊บยิงปั๊บ
เอา เอา
เอาแม่ค้าหายไปไหนหมดคะไปขายของค่ะ
ได้ยินแล้วไง
เอา
ขอให้แจกมันนะ
ไม่เอา
ใหญ่กูใหญ่เบิร์ดใหญ่แล้วไม่ดินอีกแล้ว
บ้านเลย
ว่า
ให้พ่อแม่ฟังสะอาด
น้องนีนาแปรงฟันสะอาดไหม
บ่ลีบ่ลี
เยี่ยม
ลีบ่ลี
โอ้ยเก่งจังเลย
ไหมเอาไหม
เนี่ยลีบ่ลีมันมีขน
นี่ไปตรวจฟันพี่มุนินสิ พี่มุนินให้น้องตรวจฟันให้สิ
นี่ไงคนนี้เป็นลูกค้า
อ๋อ
เอาเอาตัวให้ยู ตัวนั่นเหมือนนี่ได้มองว่า
ไปให้พ่อไป
พ่อจิ๋วให้ค่อยเอา
พ่อไหมพ่อไหมพ่ออยู่ในชี้ พ่ออยู่ในชี้
ไปเดี๋ยวเด็กยกไป
เพื่อนๆเขานอนกันแล้วหรือยังเอ่ย พรุ่งนี้วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ เลยให้พี่มุนินกับน้องลลินเล่นดึกได้ค่ะ
เออมานี่จ้า
ถ้าปกติวันไปโรงเรียนก็ต้องเข้านอนเร็วนะคะ จะตื่นสาย
นี่คือ
มันลิ้น
นี่คือน้ำโค้กของพ่อ
ตัวนี้กันธรรมดากับพักก่อน
เอาไป นี่อันนี้อยากกินนะนี่เบียร์ของพ่อ อันนี้เบียร์ของพ่อ อันนี้น้ำเปล่า แม่
อะไรคะ
ดีเอาดีเอาดีเอา
อะไร
อันนี้ของน้อง
วัด
นี่ของแม่
ไม่ไม่อีกอันนึงน้องไปไหน อีกอันนึงน้องไปไหน
ทำอะไรกันคะ
ขายของค่ะ
ขายอะไรบ้างเอ่ย
ร้านข้างๆเป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่นะคะ ดูอยู่จากจากจังหวัดไหนบ้างเอ่ย
ขยับไปหน่อย
ไหนเราเอาวางไว้ไหน
อันนี้มันบังหน้านะ อันนี้ป้าว่ามันบังหน้า เดี๋ยวเอาลงก่อนนะคะ ลูกนะ อย่าฟังไปนั่งก่อน
ไป ไม่เอาไม่อันนู้น
โอ้โห
โบ
บอก
ปลา ไหนปลาไหนปลา ปลา
วันนี้น้องลินกำลังตรวจลูกค้าสองคนนี้อยู่นะคะทำอะไรจ๊ะ ไม่ อันนี้ร้านข้างๆแม่จ๋าดูร้านคุณหมอกับร้านข้างๆคุยกันได้แล้ว
อ๋อโอเค อ๋อ น้องลินเป็นคุณหมอเหรอคะ เป็นหมอฟันใช่ไหม แล้วก็น้องไออุ่นขายอะไรนะ ขายอาหาร ขายผลไม้
ไหนปลาปลา
ขายผลไม้เสริมหญิงจ้า
ราคาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
อะไรปลาอันนี้อะไร อันนี้อะไร
ไม่อุ่นว่า
อะไรอะไรเนี่ย
สิบบาทค่ะเห็นไหม
อะไร เรียกอะไรปลา เอาเต้นจริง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 
อุ้ยพ่อพ่อเพลง
เต้นยังไง
เบาให้หน่อย
จริงไงเต้นยังไงเต้นยังไง
เออใจเย็นๆให้เด็กน้อยนี่ก่อน
เอาอะไรจ๊ะทำไมได้
เอาก็นานๆทีจะได้มีเด็กน้อยรวมตัวกันนะเห็นไหม
เอาอะไรจ๊ะ
เอาอะไรไอ้
อ๋อ เอาอะไรคะ เอา เงาะค่ะ
ลาโต้
เอาเงาะค่ะ มีค่ะมีไหมคะ
ไม่มีร้านนี้ไม่มีค่ะ
มีกล้วยไหมคะ
มีมีมีเห็นไหมเนี่ย
เอาเอากล้วยค่ะขายยังไงคะ
สิบบาทสิบบาท
โอเค อ่ะมุนินเอามาให้หน่อยค่ะ ขอกล้วยค่ะ เท่าไหร่คะ
สิบบาท
โอเคสิบบาท โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดี
เจ๊เจ๊
สวัสดีทุกคนค่ะ
ไงนลิน
โอ้โห กล้วยหวานมากเลยค่ะ น้องไออุ่น
เห็นน้ำให้อยู่นะคะนี่
เอ
โอ้ย
โอเคโอ้อันนี้คือขวดน้ำค่ะอันนี้คือขวดน้ำ
ไหนอะแล้ว
อันนี้คือขวดน้ำ
แบบแบบ
เย็บอยู่บนละอันนั้นละเย็ดแค่อันนั้นตีไว้อยู่เป็นบอก
ไอ้อุ่นเดี๋ยวทำกับข้าวนะเดี๋ยวทำกับข้าว
ทำกับข้าวให้ลูกกินหน่อยค่ะ
มีน้ำปั่นไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ป้าติ๊กถามว่ามีน้ำปั่นไหมคะทำน้ำปั่นให้หน่อยค่ะ
ไม่มีค่ะมีแต่
เก่งเก่ง
ไหนไอ้อุ่นนะไอ้อุ่นทำกับข้าวสิ
ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นแบบกุ้ง
อู้
กับแบบ
อันนี้กบ
กับแบบ
กบ
แบบกับ
พูดสิลูก กบ
กับแบบ
กบกบ
แบบอัน
ไม่ไอ้อุ่นทำกับข้าวที่ไหนนะไอ้อุ่นก็ทำกับข้าว
ไหนปลาอยู่ไหน
ทำอะไรอ่ะ
ปลาอยู่ไหน ปลาโอเคปลาปูอยู่ไหน
เออ
บัว
มีข้าวต้มไหมคะ อยากให้เราทำข้าวต้มปลาปลอมทำข้าวต้มได้ไหมคะ
ไม่มี
เอาข้าวต้มปลาค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ้าวมีไหมคะแม่ค้าไออุ่น
มาเอามานี่เร็วลูกเอามา
ไม่มีจ้ะไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีข้าวต้มเหรอคะแล้วมีเมนูอะไรบ้างคะ
ยกมาให้น่ะยกมาให้แม่ มาหิ้วมาเนาะ
มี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 องุ่นมีมีมะเขือ
มีสองมือสิอันนึงวางไว้อย่าลบมากเดี๋ยวโดนหัวพี่
มี มี มีกุ้ง มี
มีกุ้งอ้าวข้าวต้มกุ้งก็ได้ค่ะ
มีบัก ด้วยจ้ะ
ข้าวต้มกุ้งได้ไหมคะ
ได้จ้าเฮ้ยพี่คนไหนไปไหนพี่เอามาอยู่ไหน
อะไรคะ
อยู่ใกล้ๆแม่ไหม
ได้เนี่ยมานั่งข้างข้างนี้ค่ะ
ไหนไหนไหนอย่าไปหยุด มาเร็วๆเดี๋ยวตา
นี่นี่นี่ตรงนี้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 
เดี๋ยวตา
ตรงนี้โอเค
กูได้นอนเข้ามา
โอเค
แม่หนู ให้ดูน้ำแห้ง
จุดจุด
มา
จุด กดเร็วๆเดี๋ยวตา
อ๋อโอเค
เอาคนหลงให้แย่แล้ว
ตา มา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 อย่าไป
อันนี้ใส่ส้มตำนิดหน่อยนะคะ
มาเร็วๆเอามาให้แม่มา
อ๋อมีเมนูส้มตำนะคะ
มาให้แม่
ส้มตำส้มตำ
ไหนเอาแว่นตามาไหนแว่นตาน่ะเขียวๆน่ะเอาแว่นตามา
ส้มตำ ส้มตำ
อย่าให้น้องทำร้ายได้เลยนะคะ
แว่นตาน่ะนะข้างหลังแม่น่ะไป
ส้มตำพอ
เอาอีก ที่หนึ่งนะคะอย่าให้น้องทำร้ายเลยนะคะ
พอ
มันได้เรามาบักโนสาวเนี่ย
จัดการเออจัดการเออ
เออ
เฮ้ย
จัดการ
เดี๋ยวตั้ง
อ่ะอ่าลูกค้าเดลต้ามาแล้วถามลูกค้าสิคะลูกค้าเดลต้าจะอยากกินอะไร
มันแล้วก็มาบักโน
แล้วนี่จะทำน้อง
อ่ะเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน
บอกแน่
ให้น้องเล่นด้วย
มันก็มาบักโน
เล่นตรงนี้ก็ได้
นี่น้องมานี่มามานี่นี่แหละ
บอก
มากับแม่
อันนั้นกระจกส่องได้ด้วยนะ
เออนะให้พี่มุนิน นี่เอาแว่นตามาพี่มุนินเอาแว่นตาให้น้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
ตาของเด็ก
นี่เดี๋ยวตามา
ได้ถ้าทำดีๆ
เอามาใส่แว่นตา
เดี๋ยวเราจะ ได้คือ
มีส้มตำมุนินมีส้มตำอยู่ใช่ไหมคะ
เราต้อง ใช่
มีส้มตำมีหม่าล่าไหมคะ
ไหนไหนเอามาแม่ใส่ให้ใหม่เร็วๆ
มีอยู่ไม่อยู่ใส่เป็นแบบแบบนี้แบบเหยียบ
มามาเร็วแม่ใส่ มาเร็วมาเร็วแม่ใส่ให้ใหม่
โอเค ขอขอส้มตำกับ
นะเอามาให้แม่ใส่นะ
หม่าล่าค่ะ
ส้มตำก็มีจ้ะ
ค่ะขอส้มตำกับหม่าล่าค่ะ
พี่มุนินเอาแว่นตาให้น้องหน่อยน้องหาไม่เจอ
ได้
โอเค
นี่เดต้าอยู่นี่
น้องลินถ้าน้องลินมานั่งข้างแม่ก็จะไม่เห็นนะเพื่อนๆจะไม่เห็นหนูนะ
นี่น้อง
นี่ไหมนี่นี่เอาวางตรงหน้าแม่นี่นี่อ่ะแม่จะเออ นี่นี่นี่หนูก็มาอยู่ตรงนี้
เนี่ยคือโก้เว้ย
ใจดี
ไหน อันนี้ไม่ใช่ให้
อะไร
แม่ค้าอุ่นทำหม่าล่าเลยค่ะ
ไม่เอาให้แล้วแม่ดูดิน้องแม่
น้องชัย
ขา
ขาขาขา
ดูแล้วกิ
โอ้ส้มตำขอเผ็ดๆนะคะ เผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดค่ะ
อ๋อส้มตำเผ็ดมากเลยค่ะอ่ะส้มตำนี่นะคะ ไหนดูขอดูส้มตำโอ้โหส้มตำกุ้งค่ะ กุ้งสดค่ะ
มาเอามาให้แม่มา
อ๋อมูนิน น้องไออุ่นมีมีลูกค้าขอส้มตำปูปลาร้าแล้วก็เผ็ดนิดนึง แล้วก็เอาลาบเห็ดค่ะ เอาลาบเห็ดเยอะๆนะคะ ไปไปทำมาเสิร์ฟลูกค้าเลย
พี่บอกว่ายังไงขยับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรพี่ตามเองพี่ตามเอง
อ่ะพี่มุนินเป็นคนตำส้มตำน้องไออุ่นเป็นคนทำลาบเห็ดนะคะ
ลาบเป็ดไม่มี
ลาบเห็ดลูกลาบเห็ด
มามาแม่ใส่ให้
ลาบเห็ดค่ะแม่ค้า
นี่ค่ะไอเป็ด
น้องลินไปนั่งโต๊ะข้างพี่มุนินสิลูก
เออ
อ่าน้องเดลต้า ส้มตำเสร็จหรือยังคะ
ส้มตำใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ตำปูปลาร้านะคะ มีปูไหม
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไปกลับบ้านก่อน
อะไรนะคะ
แล้วรออยู่นี่นะ
โอเค
บัวได้ยินบัวมันเนี่ยกระสอง
เดี๋ยวแม่ค้ากลับบ้านก่อนค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
แม่น้ำกับลมอยู่ไหนคะ
ไหนกดเออ
เฮ้ยทำไมไม่เอาน้ำกับลมกลับ
ราคาเท่าไหร่คะ อย่าลืมสรุปยอดตังมาด้วยนะคะตำ
สองบาท
อ่าส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ลาบเห็ดค่ะ
เมื่อน้องหมอตายายต้องมาเปิดมีไป
เอามานั่งเลย มานั่งเร็ว
<laughs>
ได้แล้วค่ะ
โอ้โห มาเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาคืนด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์นะคะ เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์นะคะ โอ้สิบบาท เมนูละสิบบาทเหรอคะ
กับพี่
โอ้โห ทุกอย่างสิบบาทนะคะ อันเก่าเท่าไหร่ อันเก่าก็สิบบาทค่ะ ทุกเมนูสิบบาทเลยนะคะ
อุ้ยพอดีค่ะ อะไรดีหมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเอามา
มานี้แล้วก็คืน
หมดเวลาแล้วค่ะ ได้เลยได้เลย
ไปน้องกลับบ้านไป
นั่นไง
ไปนอนถึงเวลานอนแม่ไปกันนะ
เราเรา
เออ ไม่ไป ไม่ไป น้องเล่นกับเพื่อนอยู่
เอาให้หน่อยจ้า
อ่ะเอ้ย
สิบบาทค่ะ ทุกเมนูสิบบาทนะคะ
เขาเขาอยากเอาเขาอยากเอา
มามาแม่ใส่
อ๋อสับปะรดสับปะรดค่ะ
เอามาแม่ใส่ให้
แล้วจ่ายสิบบาทได้เลยค่ะ อยากได้เมนูอะไรสั่งมูนินเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แม่เดือนจะพาน้องมูนินกับน้องลลิน มาไลฟ์สดทำช็อกโกแลตฟองดูให้ดูนะคะ ใครอยากเห็นวิธีการทำช็อกโกแลตฟองดู รอดูไลฟ์ของน้องมูนินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่เดือนจะพาทำนะคะพรุ่งนี้
เดี๋ยวหมาก็มา
ไปเดี๋ยวป้ามันดึกแล้วไอ้ แม่จะไปเห็นอย่างนี้ครับ
อะไร
มามา มันใส่บ่ได้ลูกมาดิ จ้า พี่กลับกลับเร็ว ไปป้า
น่ะเดต้าไม่อยากกลับบ้านแล้ว
มา
ไอ้อุ่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา